สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่แกรมาวาเรียส คลิปนี้คุณยายมีแคคตัสนะคะที่น่ารัก รูปทรงแปลกตาค่ะ น้องเลี้ยงง่ายแล้วก็ทนทานมากเลยนะคะ คุณยายจะมาทำการขยายพันธุ์ให้ดูกันค่ะ มารู้จักน้องกันก่อนเลยนะคะ น้องคือคอนโดนางฟ้าหรือปราสาทนางฟ้า หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Queen of Night นะคะ เนื่องจากว่าน้องเนี่ยถ้ามีดอกเนี่ยดอกจะบานเวลากลางคืนค่ะ แล้วก็ดอกก็จะเป็นสีขาวนวล ดอกใหญ่คล้ายดอกบัวนะคะ ต้นของน้องค่ะ รูปทรงจะเป็นทรงกระบอกนะคะ มีห้าเหลี่ยมด้วยกันค่ะ อย่างต้นนี้จะเป็นสีเขียวนะคะ อย่างต้นนี้น้องเป็นคอนโดนางฟ้าด่างค่ะ ก็จะมีสีเหลืองนะคะ สลับเขียวๆ น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีหนามค่ะ หนามก็จะเป็นแนวนะคะ จะเป็นขึ้นตามแนวเหลี่ยมนะคะ หนามนะคะ เล็กๆๆๆจะขึ้นตามแนวเหลี่ยมนะคะ เวลาแตกกอเนี่ยก็จะแตกเป็นพุ่มนะคะ เป็นคล้ายคอนโดหรือว่าปราสาท ความสูงความต่ำก็จะลดหลั่นกันไปนะคะ ถ้าเอาไปปลูกลงดินค่ะ น้องจะไม่ต้นเล็กๆน่ารักแบบนี้นะคะ แต่น้องจะต้นใหญ่มากเลยค่ะ สูงได้เป็นเมตร ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับการปลูกลงดินนะคะ ต้นจะใหญ่มากเลย ส่วนการดูแลค่ะ น้องชอบแดดครึ่งวันเช้านะคะ สัก สี่ถึงหก ชั่วโมง ส่วนการรดน้ำน้องไม่ชอบน้ำมากค่ะ รดสักสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็เพียงพอละค่ะ ทีนี้การปักชำนะคะ วันนี้คุณยายจะมาทำการปักชำให้ดูนะคะ เราก็เริ่มที่ทำความสะอาดก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวคุณยายขอ เอาน้องลงก่อนนะคะ ทำความสะอาดเครื่องมือค่ะ ที่จะใช้ในการตัดน้องเขานะคะ จะได้ไม่มีปัญหานะคะ เรื่องของเชื้อโรคนะคะ ทำความสะอาดเครื่องมือให้เรียบร้อย คุณยายใช้แอลกอฮอล์เช็ดนะคะ ทีนี้ เวลาเราปักชำเนี่ยค่ะ เราสามารถที่จะตัดเลยก็ได้ค่ะ ตัดแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ แต่แผลจะใหญ่ก็ต้องทาปูนแดงนะคะ แล้วก็ต้องทิ้งให้แห้งสักสัปดาห์หนึ่งนะคะ หรือห้าวันถึงจะปักชำ แต่คุณยายเนี่ยจะปักชำวันนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นคุณยายจะไม่ใช้ตัดนะคะ แต่คุณยายจะใช้สะกิดค่ะ เนี่ยค่ะ สะกิดตรงปลายเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงปลายนะคะ เอามีดคมๆนะคะ เดี๋ยวนะคะ คุณยายขอ หาหาดูมุมก่อนค่ะ หาดูมุมที่จะสะกิดเนี่ยค่ะ สะกิดตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ นิดเดียวค่ะสะกิดนิดเดียว น้องก็จะได้แผลแผลเล็กๆนะคะ ปักชำได้เลยไม่ต้องทาปูนแดงนะคะอ่าหนึ่งกิ่งแล้วค่ะ เดี๋ยวขออีกสักหนึ่งกิ่ง ใกล้ๆกับเมื่อกี้นี้เลย เอาปลายมีดนะคะแหลมๆคมๆค่ะสะกิดนี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ อย่างนี้ก็ไม่ต้องทาปูนแดงนะคะ สามารถที่จะ ปักชำได้เลยนะคะ เอาต้นต้นด่างสองกิ่งแล้วก็เอาต้น ต้นสีเขียวนี้นะคะเดี๋ยวคุณยายหามุมนิดนึง เอาอีกสัก สองกิ่งนะคะ ก็ใช้สะกิดเหมือนกันค่ะ สะกิดตรง โคนกิ่งเลยค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะอีกหนึ่งนะคะ ขออีกสักหนึ่งกิ่งอ่ากิ่งนี้แล้วกัน นี่ค่ะ ไม่ต้องเสียเวลารอให้น้องแห้ง นะคะถ้าเราถ้าเราตัดอย่างนี้เลยเนี่ยแผลจะใหญ่ต้องรอให้น้องแห้งก่อน เรียบร้อยแล้วค่ะตัดกิ่งเรียบร้อยละทีนี้เราก็มา ทำการปักชำเลยค่ะ ก็สี่กิ่งก็ใส่กิ่งละหนึ่งกระถางเลยนะคะเพราะว่าน้องจะได้มีเนื้อที่ตอนที่น้องเขาจะแตกกอนะคะ หรือท่านผู้ชมจะใส่กระถางหนึ่งมากกว่า หนึ่งกิ่งก็ได้ค่ะ นะคะ อันนี้อันนี้แล้วแต่ แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะว่าชอบแบบไหนนะคะแล้วแต่ความชอบความสะดวก แล้วก็ปริมาณที่เรามีนะคะ อย่างบางท่านเนี่ยมีปริมาณเยอะใช่ไหมคะ ก็ อาจจะต้องใส่กระถางหนึ่งมากกว่าหนึ่งกิ่งก็ได้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ ลองก้นกระถางจริงๆแล้วรองก้นกระถางก็ใช้กาบมะพร้าวสับก็ได้นะคะแต่ว่าคุณยายมี ถ่านค่ะ ถ่านหุงข้าวเนี่ยค่ะอยู่คุณยายก็เลยเอาถ่านมาใช้นะคะ พอเรารองก้นกระถางเรียบร้อยละทีนี้เราก็มาดูวัสดุค่ะวัสดุที่ใช้ในการปักชำนะคะ วัสดุที่คุณยายใช้นะคะปักชำแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนกระถางก็ได้ค่ะปล่อยให้น้องโตได้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคุณยายก็จะบำรุงให้น้องเขาไปด้วยเลยนะคะก็ใช้เนี่ยค่ะดินดินถุงทั่วๆไปเนี่ยค่ะร่อนค่ะหนึ่งส่วนนะคะทรายก่อสร้างค่ะทรายหยาบก็ใช้ร่อนค่ะหนึ่งส่วนแล้วก็หินภูเขาไฟเศษหนึ่งส่วนสี่ส่วนค่ะก็คลุกเคล้าค่ะ วัสดุปักชำ แล้วก็เป็นวัสดุปลูกได้เลยค่ะ เดี๋ยวพอน้องเขาออกรากแล้วเราก็ไม่ต้องย้ายกระถางแล้วค่ะ ให้น้องเขาโตในกระถางนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าวัสดุปลูกนี้ก็ เดี๋ยวเราจะ ใส่ปุ๋ยให้น้องเขาไปเลยนะคะ กันมดกันแมลงให้น้องเขาไปเลยค่ะ น้องเขาก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้เลยนะคะ ปักชำแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนกระถางละสะดวกสบายมากเลยนะคะ แล้วก็ใส่วัสดุค่ะ สักเศษสามส่วนสี่ของกระถางนะคะ แล้วก็เดี๋ยวใส่ปุ๋ยกันมดกันแมลงให้น้องเลย ได้เลย น้องเลี้ยงง่ายอดทนนะคะ สำหรับท่านที่มีเวลาว่างไม่มากนักนะคะ รดน้ำสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเองค่ะ หรือถ้าถ้าลืมนะคะ สัปดาห์ละครั้งเดียวก็ยังได้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวคุณยายขอเติมนิดนึง ปักชำใหม่ๆนี้อย่าเพิ่งรดน้ำนะคะ ไม่ต้องรดน้ำค่ะ ประมาณหนึ่งสัปดาห์ถึงสิบวันเลยค่ะ ไม่ต้องรดน้ำค่ะ พอครบนะคะ หนึ่งสัปดาห์หรือสิบวันแล้ว เราก็ค่อยรดน้ำน้องเขาแค่สัปดาห์ละครั้งเดียวค่ะ จนกระทั่งน้องเขาเจริญเติบโตนะคะ งอกรากเรียบร้อยละ เราก็ถึงจะ รดน้ำเขา สัปดาห์ละ สองครั้งนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งวางไว้ที่แดดนะคะ ถึงแม้ว่าน้องเขาจะชอบแดดก็ตาม แต่ว่าเราเพิ่งปักชำยังไม่มีรากใช่ไหมคะ อ่า ทำรูค่ะ เราก็ใส่น้องลงไปได้เลยค่ะ ไม่ต้องลึกมาก ไม่ต้องลึกมากนะคะ แล้วก็กดเบาๆค่ะ กดเบาๆ เดี๋ยวนะคะ อ่า หนึ่งต้นค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวคุณยายใส่กันมดกันแมลงให้น้องเขาด้วย แล้วก็ ปุ๋ยนะคะ เดี๋ยวนี้ใส่ไปเลยค่ะ ปุ๋ยสามเดือนค่ะ สามเดือนก็ใส่ครั้งหนึ่งค่ะ ไม่ต้องกังวลค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่า น้องเขายังต้นเล็กมากเลยค่ะ นิดหน่อยพอค่ะ ประมาณสัก ห้าหกเม็ดพอนะคะ อย่าลืมนะคะหนึ่งสัปดาห์ยังไม่ต้องรดน้ำเดี๋ยวคุณยายขอขอเกลี่ยสตาร์เกิลจีกับปุ๋ยให้น้องเขาสักน้อยหนึ่ง อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะหนึ่งกระถางเดี๋ยวเราจะ โรยหินนะคะประดับให้สวยงามอันนี้เราก็เกลี่ยให้เรียบร้อยค่ะ เกลี่ยสตาร์เกิลจีเกลี่ยปุ๋ยให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราก็ทำหลุมค่ะ ทำหลุมตรงกลางไม่ต้องลึกมากนะคะไม่ต้องฝังน้องลึกมาก นี่ค่ะ แล้วก็ใส่น้องลงไปได้เลยค่ะ นี่นะคะคุณยายดูนิดนึง นะคะ เอาด้านที่ที่เราที่เราสะกิดเมื่อกี้เนี่ยค่ะใส่ลงไป นะคะเดี๋ยวอันนี้คุณยาย น่าจะ โอ้เดี๋ยวนะคะขอปัดดูนิดนึง เมื่อกี้คุณยายใส่ลงไปไม่ได้ดูให้ดีอ่า ต้องกลับด้านแล้วค่ะอันนี้คือด้านยอดของน้องค่ะเนี่ยต้องใส่ตรงนี้ค่ะ โทษทีนะคะ ต้นต่อไปค่ะทำเหมือนกันค่ะ ก็ทำหลุมค่ะทำหลุม แล้วก็ นะคะอันนี้ยอดอันนี้ที่เราตัดใส่ลงไปตรงนี้ค่ะ ต้นสุดท้ายแล้วค่ะ อ่ายอดอยู่นี่ค่ะอันนี้โคนใส่โคนลงไปค่ะ กดเบาๆมือค่ะเสร็จแล้วเราก็จะ โรยค่ะ โรยด้วยหินนะคะ หินนี้ก็โรยเพื่อความสวยงามประเด็นแรกนะคะประเด็นที่สองก็คือช่วยพยุงต้นค่ะ น้องเขาก็จะได้ไม่โอนไปเอ็นมานะคะแล้วเวลาที่เรารดน้ำนะคะ น้ำก็จะ ไม่พาดินไหลออกมานอกกระถางนะคะแล้วก็ ไม่เป็นหลุมเป็นบ่อด้วยค่ะเวลารดน้ำ นะคะ จัดน้องให้อยู่กึ่งกลางตรงๆแล้วก็ ประคับประคองด้วยหิน อันนี้เรียกว่าหินเกล็ดนะคะ หินเล็กๆหินเกล็ดก็มีขายทั่วไปค่ะตามร้าน ขายต้นไม้ตามร้านขายเครื่องเกษตรนะคะ ถ้าต้นไม้ของท่านผู้ชมไม่เยอะก็ซื้อเป็นถุงเล็กๆนะคะเขาก็มีแบ่งขายนะคะแต่ถ้าต้นไม้เรามีเยอะเนี่ยซื้อเป็นถุงใหญ่ๆก็จะประหยัดกว่านะคะจะถูกกว่า สีก็มีให้เลือกเยอะค่ะ หลากหลายสีมากเลยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยชอบสีไหน นะคะ บางท่านก็จะซื้อมาเก็บไว้หลายๆสีนะคะ เวลาที่เราใส่กระถางเนี่ย บางท่านก็จะดูว่ากระถางสีอะไร ควรจะใส่ดินสีใส่หินสีอะไรเพื่อเพิ่มความงามให้กับต้นไม้นะคะ เพิ่งปักชำใหม่ๆไว้ที่ร่มลำไรก่อนนะคะ อย่าเพิ่งกลับออกแดดนะ เราก็รดน้ำสัปดาห์ละครั้งเดียวนะคะ ให้น้องเขาออกรากก่อนนะคะ ค่อยขยับค่ะ ค่อยเทรนแดดนะคะ ขยับออกแดดทีละเล็กละน้อยนะคะ แล้วก็รดน้ำสัปดาห์ละสองครั้งนะคะ เมื่อน้องเขาออกรากแล้ว ชอบแดดเช้าๆนะคะ แดดเช้าสักครึ่งวันค่ะ ทำต้นไม้เล็กๆนี่ก็จะต้องใจเย็นๆนะคะ ประณีตนิดนึง เพราะว่า ทุกอย่างมันเล็กไปหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้นเป็นกระถางนะคะ ยังไม่ต้องรดน้ำนะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับการขยายพันธุ์นะคะ ปลูกไปในตัวเลยค่ะ เพราะว่าคุณยายไม่ต้องเปลี่ยนกระถางแล้วนะคะ พอน้องเขางอกก็โตในนี้ได้เลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เอามาประดับนะคะ ที่โต๊ะทำงาน ในออฟฟิศสวยเลยค่ะ หรือจะลงปลูกนะคะ เป็นแนวตามรั้ว ต้นใหญ่ๆเลยค่ะ สูงเป็นเมตร ออกดอกต้องต้นใหญ่นะคะ ต้นเล็กๆนี่ยังไม่เคยเห็นดอกเลยนะคะ ถ้าต้นใหญ่เนี้ยดอกน้องก็จะใหญ่ ประมาณดอกบัวเลยค่ะ สีขาวนวลค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับ ไม้อีกต้นหนึ่งนะคะ ที่มีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับต้นไม้สวยๆ งดงามในสัปดาห์หน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ